สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1285 นะครับกับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็บอกได้เลยว่าเนื้อหาในช่วงนี้นั้นเข้มข้นมากๆก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย หลังจากที่ในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ลูกพวกเขานั้นก็ได้มายังศาลที่แห่งนี้เพื่อตรวจสอบและก็ยังเชิงจัวฟานหากจัวฟานนั้นมีปูมหลังที่ลึกซึ้งและมี backup ที่พวกเขายากที่จะทัดเทียมอย่างในฝั่งของศาลาคันชองวารีจันทรา และหากจัวฟานนั้นเป็นลูกศิษย์หรือข้องเกี่ยวกับคุณชายกระจกน้ำผู้นี้แน่นอนครับพวกเขานั้นก็จะรีบ จบมันโดยเร็วพวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนั้นเป็นศัตรูและทำให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังจัวฟานนั้นขุ่นเคืองในวันนี้พวกเขาเลยได้ออกตัวนะครับพยายามที่จะโบยว่าความผิดทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นจากตัวบุคคลซึ่งนั่นหมายถึงเมิ่งห้าวตรงต่างหากพวกเขานั้นมิได้ข้องเกี่ยวกัน และแล้วนะครับหลังจากพูดคุยเป็นเวลานานในเวลานี้พวกเขาก็พร้อมที่จะกลับตอนแรกนั้นมันอาจจะไม่ชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะยืนยันอะไรบางอย่างได้แล้วใช่แล้ว หลังจากที่พวกเขานั้นได้ประสบพบเจอและพูดคุยกับจัวฟานหากพวกเขานั้นกลับหรือว่ารีบถอยออกในทันทีมันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่จะบอกในว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ของพวกเขานั้นเกรงกลัวพลังของตระกูลหลัวและจัวฟาน ถึงตอนนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน การที่หวาดหวั่นต่อศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าแล้วพวกเขานั้นจะสามารถปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตได้อย่างไรแต่ทว่าตอนนี้นะครับ ความผิดก็จะถูกโยนไปลงบนหัวเมิ่งห้าวตรงที่ตายไปแล้ว เขานั้นเป็นชายชราที่ฉลาดเหลือเกินสำหรับเหอหยุนชางเขานั้นไม่เพียงแต่กู้หน้าให้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์และเขานั้นยังเก็บความน่าภาคภูมิเขานั้นยังแสดงภาพลักษณ์ที่แสนดีและสุดแสนจะรุ่งโรจน์ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้คนนั้นได้ประจักษ์ด้วยแน่นอนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรานั้นเป็นที่ยึดมั่นของผู้คนและเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมการที่เมืองห้าวตรงในอดีตเขาทำเหตุการณ์แบบนั้นสมควรแล้วที่เขานั้นจะต้องถูกลงโทษหรือว่าทำให้มันนั้นตายหายไปจมไปสู่ความมืด ในเวลานี้นะครับ ผู้คนนั้นต่างก็ได้เตรียมตัวที่จะกลับ บอกได้เลยว่าสิ่งสำคัญในวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือหากจั่วฟานนั้นเป็นยามเฝ้าประตูเป็นคนที่ข้องเกี่ยวกับคุณชายกระจกวารีแน่นอนครับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่เกี่ยวข้องใดๆเพราะว่างานทั้งหมดนั้นก็โยนไปลงบนหัวเมืองห้าวตรงที่ตายไปเพียงผู้เดียวแล้วและแน่นอนหลังจากวันนี้นั้นหมายความว่าพวกเขาไม่มีความขุ่นเคืองหรือว่าข้อคับข้องใจใดๆกับตระกูลหลัวและในฝั่งของศาลาคันชองวารีจันทรานั่นเองด้วยวิธีนี้นะครับบอกได้เลยว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้น อดไม่ได้ที่จะชื่นชมผู้อาวุโสเหอหยุนชางเขานี่มันช่างฉลาดเฉลียวและน่าทึ่งจริงๆผู้เฒ่าทั้งหมดนะครับไม่คิดเลยว่าเหอหยุนชานนะครับเขาจะมีไหวพริบมากขนาดนี้มันทำให้พวกเขาทึ่งเป็นอย่างมากมองไปที่ ทิศทางของเหอหยุนชานหนึ่งใน6ผู้อาวุโสที่เป็นเจ้าขุนเขาวันนี้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขาต่างจ้องมองดูท่าทีความภาคภูมิใจของเขาชายชราทุกคนในตอนแรกนั้นก็ไม่ค่อยชอบกับคำพูดของเหอหยุนชานที่ดูเหมือนเสแสร้งทว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขากลับรู้สึกชื่นชมแน่นอน พวกเขานั้นคือผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของแดนศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนี้พวกเขาสามารถ กลับไปได้อย่างสบายใจดูเหมือนว่าในอดีตนั้นพวกเขาที่ได้มาถึงจุดสูงสุดของขั้นนักบุญมัวแต่เอาเพลิดเพลินกับเหล่าวัสดุและทรัพยากรการบ่มเพาะชั้นเลือกที่ถูกส่งมาทำให้พวกเขานั้นได้ลืมในหลักการการพูดคุยหรือว่าการยังเชิงนั่นเองดูเหมือนว่าสิ่งนี้นั้น จะได้กลับมาแล้วผู้อาวุโสคนนี้ได้ทำอย่างดีเยี่ยมกับการเจรจาพูดคุยในวันนี้ไม่นึกเลยว่าเหอหยุนซานผู้นี้นั้นเขาเคี่ยวลากดินจริงๆอดไม่ได้ที่พวกเขานั้นนะครับจะเต็มไปด้วยความดีใจทว่าอย่างไรก็ตามนะครับบัดนี้เมื่อพวกเขานั้นได้มาพูดคุยและจ้องมองพูดคุยในฝั่งกับจัวฟานจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัวฟานนั้นยังคงมีใบหน้าที่สงบและเขานั้นคิดที่จะกลับไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งจู่ๆนั้นกลับมีบางสิ่งบางอย่างได้ตะโกนออกมามันนั้นมีเสียงที่แหลมและทรงพลังเป็นอย่างมาก ดังไปทั่วทั้งท้องฟ้าในอาณาเขตแห่งนี้น้อยแน่ ไอ้พวกแกไอ้แกหัวหมอพวกแกมาทำอะไรที่นี่มาทำอะไรที่ตระกูลหลัวแห่งนี้ บังอาจมากเจ้านั้นจะเย่อหยิ่งหรืออวดหยิ่งก็ให้มันน้อยๆหน่อยคำรามก็เป็นเสียงมังกรที่คำรามนะครับท้องฟ้านั้นก็ได้สั่นสะเทือนบัดนี้ภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลนะครับราวกับท้องฟ้านั้นจะถูกฉีกออกร่างขนาดมหึมาสีทองก็ได้ ปรากฏขึ้นหางของมังกรนั้นเปรียบประดุจดังขวานยักษ์พุ่งไปยังทิศทางของเรานักบุญและก็ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่อยู่ที่นี่คลื่นพลังโมเมนตัมคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวนั้นได้ไกลเข้ามาสำหรับเรา เมธีบางคนที่ระดับพลังยังไม่ถึงขั้น การที่พวกเขาระดับการฝึกฝนตื้นเขินอดไม่ได้ที่จะแทบจะหยุดหายใจในเวลาเดียวกัน พวกเขานั้นหวาดกลัวนะนี่มันอะไรกันเนี่ย รุนแรงทรงพลัง เป็นพลังอะไรกัน ในฝั่งของเฮอยุนชานนะครับ บัดนี้ เขาที่เป็นเจ้าขุนเขานั้นรู้ดีว่าในโลกใบนี้นั้น จะมีผู้ใดอีกเล่าที่มีพลังมากมายขนาดที่ทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องสั่นคลอนได้ ในเวลานี้จักรพรรดิมังกร เขานั้นรีตาลงอย่างรุนแรงนะครับ ในฝั่งของเจ้าขุนเขาทั้ง6คนนั้นก็แสดงท่าทีที่หวาดกลัวออกมา และแล้วคนทั้ง6นั้นจึงไม่รอช้า ตั้งท่าที่จะรับการโจมตีกระบวนท่าของจักรพรรดิมังกรในทันใด บัดนี้ร่างมหาวัชระเมธีกายาศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา ร่าง6ร่างแต่ละร่างสูง100 ฟุตนั้น พวกเขานั้นก็ได้ปลดปล่อยร่างแปลงเทพเจ้าออกมาต้านทานณบัดนี้จากนั้นนะครับ พวกมันทั้งหมดก็ได้หยุดการโจมตีของมังกรที่ฟาดลงมาใส่พวกเขาสัมผัสตูมเสียงดังสนั่นสะเทือนท้องฟ้าและมีรอยแตกในอากาศ บัดนี้นั้นคลื่นพลัง After Shock นั้นก็กระจัดกระจายไปทั่ว ในชั่วพริบตาบอกได้เลยว่าท้องฟ้าสีครามก่อนหน้านี้ท้องฟ้าที่สดใสกลับถูกปกคลุมไปด้วยความปั่นป่วน และท้องฟ้าทั้งหมดแทบที่จะพังทลายลง อดไม่ได้ที่จะต้องถอยไปถึง5 ก้าวเหล่าเจ้าขุนเขาทั้งหมดนะครับ ทั้ง6คนนั้นตกใจไปอย่างมาก ใบหน้าและสายตาของเขาจ้องมองไปที่ร่างตรงหน้าด้วยท่าทีที่หนักอึ้ง และแล้วในเวลานี้หลังจากการโจมตีก่อนหน้านี้หยุดลงในที่สุด มังกรก็ได้ค่อยๆอวตารหายกลับมาเป็นร่างของชายที่มีร่างกำยำเขานั้นก็ได้พุ่งลงมานะครับอย่างรุนแรง พร้อมกับเดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผย ในเวลานี้นั้น เขาก็เงยหน้าขึ้น พร้อมกับไฟสงครามในแววตาของเขา เขานั้นยิ้มอย่างชั่วร้ายและพูดขึ้นในทันทีว่า <laughs> ไอ้แก่6คน ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเจ้านั้นจะไม่มีขุมกำลังมากพอที่จะจัดการกับข้า และพวกเจ้านั้นยังเหลือแค่6ภูเขาแล้วสินะ <laughs> น้อยแน่จักรพรรดิมังกร เจ้ามาทำอะไรที่นี่หยุนซานนั้นกัดฟันด้วยความไม่พอใจนะครับ เขารีตาลงเล็กน้อย และพูดขึ้นในทันทีว่าเจ้าลืมสัญญาไปแล้วงั้นเหรอสนธิสัญญาดั้งเดิมของเรานั้นคือห้ามมิให้เจ้ากับเผ่ามังกรของเจ้านั้นย่างกลายเข้ามาในพื้นที่อาณาเขตของมนุษย์ของข้าอีกครั้ง หากเจ้าทำแบบนั้น สงครามระหว่างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7และ เผ่ามังกรนั้นคงเลี่ยงไม่ได้ แล้วยังไงล่ะหยุนซางตกตะลึงทันทีนะครับ เมื่อเห็นว่าเจ้าพักมังกรไม่ได้สนใจและมีท่าทีที่ยียวนกวนตีนด้วยซ้ำในฝั่งของ เฮอหยุนซานนะครับก็พูดอย่างประชดประชันว่าเฮ้เฮ้นี่ทำไมเจ้าถึงกล้าอวดดีขนาดนี้ดูเหมือนว่ารอยแผลในใจและความเจ็บปวดในอดีตของเจ้าเจ้าลืมไปหมดแล้วงั้นเหรอ เจ้ายังไม่ลืมสินะว่าในอดีตนั้นตระกูลมังกรลูกหลานของพวกเจ้านั้นตายไปกี่สิบตัวกี่ร้อยกี่พันตัวตอนนี้ถึงแม้ว่าเรานั้นจะขาดพลังของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกไปก็ตามแต่เรายังพอที่จะสามารถ แต่เรายังสามารถชนะเผ่ามังกรของเจ้าได้แน่นอนหากเจ้านั้นไม่ต้องการให้ลูกหลานและ ตระกูลเผ่ามังกรของเจ้านั้นเกิดการสูญเสียหรือต้องสูญพันธุ์ข้าคิดว่าเจ้านั้นควรกลับไปที่ดินแดนมังกรของตัวเองซะ ในฝั่งของจักรพรรดิมังกรกลับไม่ได้มีท่าทีที่หวาดกลัวนะครับเขานั้นหัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> อะไรกันล่ะไอ้คำพูดที่ดูอวดดีนั่น จักรพรรดิมังกรนะครับ ในเวลานี้หลังจากหัวเราะและพูดจบเขาก็ได้กล่าวต่อในทันทีว่า สงครามระหว่างพวกเราเผ่ามังกรกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นแน่นอน มันนั้นไม่ใช่แต่พวกเราเท่านั้นที่ได้ประสบพบเจอกับความสูญเสียพวกเจ้าเองก็เช่นกันไม่ใช่หรือและสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้เรานั้นเจ็บหนักและเสียหายเป็นเพราะว่าแผนการเจ้าเล่ห์ของพวกแกยังไงล่ะ หากไม่มีกลอุบายที่ไร้ยางอายนั่นเจ้านั้นล่อพวกเราไปในดินแดนอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิซึ่งเป็นอาณาเขตที่พวกเจ้านั้นได้วางอารีกลางอาณาเขตป้องกันรวมไปถึงตั้งค่ายกลไว้พวกเจ้านั้นบังอาจแยกพวกเราเป็นกลุ่มๆและได้จัดการกับตระกูลมังกรของข้าไปหลายตัว มนุษย์นั้นเป็นคนที่มีเพียงพละกำลังอันน้อยนิด ถ้าหากสู้กันตรงๆแน่นอนไม่มีทางที่จะเทียบกับเผ่ามังกรของข้าได้แต่ว่าด้วยรูปแบบอารีและเขาวงกต แผนการที่ชั่วร้ายนั้นมันได้เผาผลาญพลังและเผาผลาญขุมกำลังของตระกูลมังกรเรียกได้ว่า มันนั้นได้จัดการกับเราจนแทบจะสิ้นใจเราถูกเผาผลาญด้วยเปลวเพลิงนั่น เอ๋หยุนซานก็ได้พูดขึ้นมาในทันทีนะครับแล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้มันก็ยังเหมือนเดิมเจ้ามาในอาณาเขตของมนุษย์ซึ่งอาณาเขตแห่งนี้นั้น เป็นอาณาเขตของมนุษย์ไม่ใช่อาณาเขตของมังกรผลลัพธ์ของเจ้ามันจะไม่มีทางเปลี่ยนไปเหมือนเปลี่ยนไปจากเมื่อครั้งก่อนพวกเจ้านั้นก็จะถูกเล่นงานและจะถูกแผดเผาเฮ้เฮ้ผิดแล้วครั้งนี้นั้นต่างออกไปเพราะว่าอาณาจักรอาณาเขตจักรพรรดิทั้งหมดนั้นไม่ใช่แนวหน้าและไม่ใช่ กลุ่มคนที่อยู่ภายใต้อาณัติของภูเขาศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป มันนั้นได้กลับด้านมันกลับเป็นสถานที่ที่เป็นที่ที่พันธมิตรของเราต่างหากล่ะด้วยรอยยิ้มนะครับจักรพรรดิมังกรส่ายศีรษะอย่างแน่วแน่ แน่นอน เรานั้นไม่จำเป็นต้องฆ่าใครในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิเรานั้นต้องการต่อสู้กับเจ้าโดยตรงเรานั้นเพียงแค่ก้าวเดินไปข้างหน้าและตรงไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ของพวกเจ้าจากนั้นก็ต่อสู้ทำสงครามโดยตรง พวกเจ้าจะต้องรับมือกับพวกเราเผ่ามังกรที่ทรงพลังแน่นอนถึงตอนนั้นข้าเกรงว่าจะเป็นพวกเจ้าต่างหากล่ะในครานี้ที่จะถูกฆ่า และได้รับบาดเจ็บ <laughs> หยุนซานนะครับรีตาลงเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขานั้นก็อดไม่ได้พูดขึ้นในทันทีว่าอวดดี นั่นคำพูดนั้นมันก็แค่เรื่องเพ้อฝัน ในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิทั้ง8ดั้งเดิมแน่นอนผู้ฝึกฝนและประชาชนนั้นต่างก็เป็นมนุษย์ทั้งหมดแล้วเจ้ามาที่นี่กลับบอกว่ามันไม่ใช่อาณาเขตของเรายังมาอวดดีมันไม่ต่างอะไรจากการที่เจ้านั้นมีศัตรูรอบทิศทางหรอกนะแน่นอนถึงแม้ว่ามนุษย์นั้นจะอ่อนแอกว่าตระกูลมังกรหากเทียบกัน1 ต่อ 1แต่เจ้าอย่าลืมล่ะว่าต่อให้เป็นมด หากมีมดจำนวนมากมันนั้นยังสามารถที่จะฆ่าช้างได้ทั้งตัว เจ้านั้นคิดที่จะหาเรื่องใส่ตัวงั้นเหรอบัดนี้นั้น พวกเจ้าถ้าลงมือหรือทำอะไรไปมากกว่านี้ในอาณาเขตนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตาย เจ้าคิดว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็น สถานที่ที่ให้ความร่วมมือหรือว่า ทำให้พวกเจ้าได้เปรียบงั้นเหรออย่าเพ้อฝันเจ้านั้นไม่มีวันทำแบบนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไม่ใช่สิ่งที่กำลังก่อสร้างแต่มันนั้นได้ก่อตัวขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยรอยยิ้มจักรพรรดิมังกรตอบสวนไปในทันทีอย่างเหยียดหยามจากนั้นเขาก็ก้าวเดินมาข้างหน้านะครับ ผ่านในฝั่งของร่างชายทั้งหกและกอดหมัดนะครับทำการคารวะด้วยการจัวอี้ไปยังทิศทางของจัวฟานเขาพูดขึ้นนะครับจักรพรรดิมังกรโอ้นี่สินะพ่อบ้านจัวข้านั้นได้ยินชื่อเสียงของท่านมาจากเหล่าสาวกของข้าข้านั้นรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับข่าวดี จากตระกูลหลัวและท่านจัวฟานดูเหมือนว่าในเมื่อเรามีความเห็นตรงกันและมีจุดประสงค์และเป้าหมายเดียวกัน ข้านั้นรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากในวันนี้ในที่สุดวันแห่งการล้างแค้นข้าก็สามารถเดินตรงไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ได้ เอาเถอะตอนนี้นั้นทุกอย่างเกือบที่จะพร้อมแล้วแต่ว่าอาจจะติดปัญหาอีกเล็กน้อยมันก็ไม่ได้มากมายอะไร ข้าคิดว่าอีกไม่นานคงจะ ข้าคิดว่าอีกไม่นานทุกอย่างคงจะ เข้าที่ในฝั่งของจัวฟานนะครับหลังจากจักรพรรดิมังกรแนะนำตัวแล้วก็พูดคุยคร่าวๆเสร็จเขาก็ได้จ้องมองไปที่ทิศทางของจักรพรรดิมังกรจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าโอ้ท่านจักรพรรดิมังกรผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้นสุภาพเกินไปแล้วสำหรับแผนการและทุกอย่างนั้นข้าขอขอบคุณมากข้าปลาบปลื้มใจจริงๆด้วยรอยยิ้มนะครับจัวฟานทำการ โค้งคำนับคารวะกลับในทันทีหยุนชานเมื่อได้ยินพวก เหอหยุนชานนะครับและภูเขาศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงเจ้าขุนเขาคนที่เหลือเมื่อได้ยินการสนทนานี้อดไม่ได้ที่ต้องตกใจอะไรนี่มันเรื่องบ้าอะไรจัวฟานอย่าบอกนะว่าเจ้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่พวกมันจะได้พูดจบหรือกล่าวหาอะไรจัวฟานในเวลานี้จักรพรรดิมังกรกลับเหลือบมองพวกมันด้วยท่าทีที่ยียวนราวกับเขากำลังจะยั่วยุแล้วเขาก็พูดตัดขึ้นมาในทันทีว่า พ่อบ้านจัว ตอนนี้นั้น หากยึดตามเดิมตอนนี้ตระกูลมังกรของเราทั้งหมดกำลังส่งกำลังมาที่แห่งนี้เพื่อที่จะเดินทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เรานั้นได้ส่งทหารจำนวนมากเพื่อที่จะร่วมมือกันจัดการกับพวกมันแน่นอนเผ่ามังกรเกือบล้านตัว เป็นเซียนมังกรหรือนักบุญในขั้นมังกรนับพัน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นจักรพรรดิมังกรอีกนับแสน และอีกหลายแสนที่เหลือนั้นก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นของราชามังกร เมื่อรวมกันแล้วมันเกือบจะได้สักล้านตัวบอกได้เลยว่าตอนนี้กองทัพกองคาราวานของเรานั้นกำลังเดินทางตรงมายังที่นี่ ข้านั้นได้ล่วงหน้ามาก่อนอีกไม่นานทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้น ข้านั้นได้เข้ามาใน อาณาเขตแดนของมนุษย์โดยที่ไม่ได้มีการรบกวนใดๆต้องขอขอบคุณพ่อบ้านจั่วเป็นอย่างมากใบหน้าอดไม่ได้ที่จะกระตุกและเต็มไปด้วยความโกรธพวกเขามองมาที่จัวฟานและชี้มาข้างหน้าในทันทีจากนั้นตะโกนอย่างดุเดือดว่าจัวฟานเจ้าคนทรยศนี่แกกล้าที่จะปล่อยให้เผ่ามังกรเข้ามายังเขตแดนของมนุษย์เพื่อที่จะรุกรานเรางั้นเหรอ ในฝั่งของจัวฟานนะครับกลับจ้องมองกลับและดูถูกเหยียดหยามแน่นอนแล้วมันยังไงล่ะข้านั้นไม่ได้ทำร้ายมนุษย์เลยรวมไปถึงข้าไม่ได้ทำร้ายพวกพ้องของข้าจัวฟานยังคงเยาะเย้ยต่อนะครับ คนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์พวกเจ้านั้นผูกขาดทรัพยากรการบ่มเพาะทั้งหมดและปฏิบัติกับพวกเราผู้ที่อยู่เบื้องล่างไม่ต่างอะไรจากมดปลวกเจ้านั้นเหยียบย่ำผู้คน ยังสมควรอีกเหรอที่จะได้เป็นผู้นำของมนุษย์นะอย่าลืมสิว่าในอดีตสงครามระหว่างเจ้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7กับตระกูลมังกรเหตุผลเดียวที่ทำให้พวกเจ้าสามารถแข่งขันและต่อสู้ได้อย่างสูสีนั่นก็เพราะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้คนในอาณาเขตอาณาจักรของจักรพรรดิทั้ง8แต่ว่าในครานี้นั้น มันต่างกัน ทุกอย่างนั้นจะไม่เป็นไปตามที่เจ้าควบคุมอีกหลังจากที่พวกเจ้านั้นได้รับพลังของผู้คนที่เป็นมนุษย์เบื้องล่างหลังจากได้ชัยชนะพวกเจ้านั้นกลับปฏิบัติต่อผู้คนเบื้องล่างเหมือนกับมดปลวกเจ้านั้นไม่ได้มีความกตัญญูหรือสามัญสำนึกต่อใครเลย อย่างพวกเจ้าไม่สมควรที่จะเป็นผู้นำและผู้ควบคุมของแดนศักดิ์สิทธิ์เสียงหัวเราะนะครับพร้อมกับดวงตาของจัวฟานที่เต็มไปด้วยความโกรธเขาพูดต่อในทันทีว่าข้านั้นเติบโตมาอย่าง ในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิเบื้องล่างนี้ข้านั้นต้องทุ่มเทและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะไขว่คว้าหาทรัพยากรการฝึกฝน แน่นอนเพื่อที่จะให้ข้านั้นไปยังจุดสูงสุดได้ แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ยากเย็นเหลือเกิน แน่นอนเพราะว่าข้านั้นต้องใช้เวลาอย่างมากมายข้าไม่เคยปฏิบัติต่อใครอย่างใจดีข้านั้นจะปล้นทรัพยากรบ่มเพาะมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปถึงตำแหน่งของจักรพรรดิ <coughs> พวกเรานั้น ถูกกลุ่มคนซึ่งก็คือพวกเจ้าเราภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ปล้นทรัพยากรทั้งหมดไปเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเดียวที่ข้าจะบอกกับพวกเจ้าในวันนี้นั่นก็คือความหมายง่ายดายข้านั้นไม่มีศรัทธาและไม่มีอะไรต้องคุยกับพวกเจ้าสิ่งที่ข้าเกลียดมากที่สุดนั่นก็คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะทุกคนเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยจั่วฟานที่ได้โกรธจัด ในเวลานี้เขาก็ยังคงพูดต่อทำไมพวกเจ้าถึงได้ทรัพยากรที่ดีที่สุดแล้วทำไมเราถึงไม่ได้อะไร เจ้ากลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปคนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะอ่อนแอหรือทรงพลังหรือจะกระจอกแค่ไหนพวกเขาก็สามารถบรรลุยังตำแหน่งที่แข็งแกร่งได้เนื่องจากอะไรล่ะใช่แล้วพวกเขานั้นสามารถ ใช้ทรัพยากรบ่มเพาะอันมหาศาลเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นได้ล่ะแต่ว่าคนอื่นกลับไม่เคยมีผู้ใดได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ผู้คนเบื้องล่างนั้นขมขื่นมากขนาดไหนภายใต้ดินแดนการปกครองของอาณาเขตจักรพรรดิทั้ง8ในอดีตเราจักรพรรดิได้ส่งสวยและส่งทรัพยากรการบ่มเพาะมากกว่าครึ่งหนึ่งของอาณาจักรทั้งหมดให้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7และอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือแน่นอน พวกเขานั้นก็เพลิดเพลินและแจกจ่ายให้กับคนของตัวเองส่วนผู้ที่เป็นมนุษย์เราประชาชนตาสีตาสาคนตาดำๆน่ะเหรอ แทบที่จะไม่เหลือเลยพวกเขานั้นไม่ต่างอะไรจากคนที่อดอยากและต้องต่อสู้ฝึกฝน โดยที่ตัวเองไม่มีทรัพยากรการบ่มเพาะอย่างสิ้นหวัง แล้วมันยังไงล่ะหยุนชางนั้นตอบสวนกลับมานะครับเขาพูดต่อในทันทีว่า ความแข็งแกร่งรวมไปถึงอุปกรณ์และทรัพยากรการบ่มเพาะต่างๆมันเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนคนต่ำต้อยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมันนี่นั้นมันเป็นกฎของธรรมชาติ ใครก็ตามที่มีความสามารถที่จะคว้ามันได้คนนั้นก็สมควรได้หยุนซานตะโกนนะครับจัวฟานพยักหน้าและยิ้มออกมา เขานั้นตบมือนะครับจากนั้นพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าพูดถูกตั้งแต่ข้านั้น กลายเป็นแปดจักรพรรดิข้าได้รู้ว่าคนที่อยู่ เบื้องล่างคนที่มีพละกำลังหรือผู้ที่อ่อนแอกว่าข้านั้นพวกเขากำลังต่อสู้และแข่งแย่งทรัพยากรการบ่มเพาะกันและไม่ว่าอย่างไรพวกเขาที่เป็นมดปลวกก็จะเข่นฆ่ากันเองจนตาย หากพวกเขาไม่โชคดีสามารถพลิกชะตาตัวเองได้มันก็แค่นั้นท้ายสุดแล้วเราควรที่จะคว้าคนที่รวยที่สุดข้างบนฉะนั้นครั้งนี้ข้าจะเริ่มกอบโกยตามใจข้า อดไม่ได้ที่จะ ตกตะลึงนะครับในฝั่งของเหอหยุนชางนะครับตระหนักเล็กน้อยเขานั้นโกรธอยู่ชั่วครู่หนึ่งแต่เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นกังวลไปอย่างมากหากจั่วฟานพูดเช่นนี้หากเขานั้นนำพากลุ่มคนมาปล้นหรือว่ามาสร้างก่อกบฏและเกิดการจลาจลในส่วนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เกรงว่ามันคงจะวุ่นวายเป็นอย่างมากและวันนี้สิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นต้องหวาดหวั่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่ากลุ่มคนที่มาปล้นและกำลังจะท้าทายพวกเขานั้นมันรวมตัวด้วย กลุ่มมังกรและตระกูลหลัวที่เลื่องชื่อ เขาเลตามองนะครับและอดไม่ได้ที่จะเหน็บแนมจักรพรรดิมังกรบัดนี้ หยุนชางนั้นก็ได้จ้องมองด้วยความโกรธ ให้ตายเถอะไอ้จั่วฟานไอ้ทรยศเจ้านั้นร่วมมือกับพวกเอามังกรเพื่อ ลุกรานพวกเราเอ๋อะไรกันล่ะจะมนุษย์หรือมังกรมันก็ไร้ความหมายอย่าเอาสิ่งนี้มาแยกแยะกับข้าเข้าใจไหมข้าจั่วฟาน สิ่งเดียวที่ข้ามีนั้นในสายตาข้าก็คือ มีแค่มิตรกับศัตรูในเวลานี้นะครับใบหน้าของจั่วฟานจริงจังและบูดบึ้งเป็นอย่างมากมีแต่ความ จั่วฟานพูดขึ้นอีกครั้งใช่แล้วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดเอ๋ยในอดีตนั้นพวกเจ้ามักจะใช้ทรัพยากรการบ่มเพาะเท่าเมล็ดถั่วเพื่อที่จะให้ผู้คนเบื้องล่างดึงดูดในอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิให้ต่อสู้กันเองเจ้านั้นปฏิบัติต่อกลุ่มคนและมนุษย์ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ เจ้านั้นไม่ได้สนใจมนุษย์เบื้องล่างเลยแต่ตอนนี้นั้นข้าจั่วฟานได้รวบรวมผู้คนรวบรวมหัวใจของอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิทุกคนภายในดินแดนนี้เข้าด้วยกันเพื่อที่จะสร้างกองกำลังที่ยิ่งใหญ่และเป็นพันธมิตรกับตระกูลมังกรบอกได้เลยว่าด้วยสิ่งนี้จะสามารถจัดการพวกเจ้าและดึงพวกเจ้าลงมาจากบัลลังก์งาช้างอย่างแน่นอน อวดดีเจ้าคิดว่าทุกคนนั้นจะทรงพลังทุกคนนั้นจะตั้งใจเหมือนกับเจ้างั้นเหรอไร้สาระน่ะ ยังไงซะ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถทำลายพวกเราได้ พันธมิตรดีที่สุดของเจ้าก็คงมีแค่เผ่ามังกรก็แค่นั้นแหละ ใช่มันก็อย่างที่เจ้าพูดนั่นแหละในตอนแรกมีคนไม่มากนักที่คิดเหมือนกับข้าพวกเขาล้วนแล้วแต่ปฏิเสธในตอนแรกแต่ทว่าอย่างไรก็ตามในไม่ช้าหลังจากที่เรานั้นได้พิสูจน์และได้ทำลายภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่6บวกกับข้านั้นได้ให้สัญญากับพวกเขาอย่างหนึ่งข้านั้นบอกกับพวกเขาว่าหลังจากการทำลายและโจมตียึดภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทรัพยากรการบ่มเพาะที่มีทั้งหมด รวมไปถึงสมบัติทุกอย่างนั้นก็จะตกเป็นของพวกเขาเชื่อไหมล่ะว่าพวกเขานั้นตกลงอย่างง่ายดายเฮ้อะไรนะไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ผู้ศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเมธีต่างก็ตกตะลึงบัดนี้มีเหงื่อไหลเย็นไหลออกมาจากหน้าผากของเขาก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้หลักๆก็จะเปิดตัวจักรพรรดิมังกรเนาะบอกรวมไปถึงแผนการของจัวฟาน จักรพรรดิมังกรโคตรเก่งอะครับจัดการ นักบุญสูงสุดได้ ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวไม่เชิงว่าจัดการนะครับแต่1 ต่อ 6อะครับคิดดูไอ้พวกนี้แข็งๆพอๆกับเมืองห้าวตรงทุกคนนะครับที่สู้กับจัวฟานอย่างดุเดือดในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงเวลาก่อนหน้านี้แต่จักรพรรดิมังกรเนี่ยใช้หางมังกรของตัวเองเนี่ยฟาดโจมตีเข้าไปพวกนี้ก็ได้ปลดปล่อยกายาศักดิ์สิทธิ์นะครับร่างวัชระเมธีร่างจำแลงเทพเจ้าของตัวเองมายังต้องถอยไปถึง5 9 6 1อะครับคิดดูแสดงว่า บรรพบุรุษตัวทีครับ จักรพรรดิมังกรที่เป็นผู้นำเผ่าหรือว่าผู้นำตระกูลมังกรณปัจจุบันเนี่ยโคตรเก่งอะครับอย่างต่ำๆแล้วก็มีขั้นนักบุญสูงสุดแน่นอนแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับเซียนมังกรหรือว่านักบุญมังกรเนี่ยมันเป็นระดับ ที่อยู่เหนือกว่ามนุษย์ไปเป็น10เท่านะครับถ้าวัดกัน1 ต่อ 1เพราะว่ายังไงก็ตามด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพและอื่นๆเนี่ยตระกูลมังกรมันก็ทรงพลังกว่ามนุษย์อยู่ แล้วซึ่งเรื่องนี้ผู้คนก็น่าจะรู้เนาะแต่ผมอดไม่ได้นะครับที่จะสงสัยว่าเฮ้ยระดับพลังของมันอาจจะสูงกว่านั้นหรือเปล่าเพราะว่าดูสิครับมันต่อสู้กับ6เมธี6ผู้ศักดิ์สิทธิ์6เจ้าขุนเขาด้วยตัวเพียงคนเดียวได้เว้ยแสดงว่าพลังของมันเนี่ย ต้องแข็งแกร่งมากแล้วก็แผนการของจัวฟานก็จะเป็นการ บอกเกี่ยวนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตความเป็นจริงอันน่าเศร้า สิ่งที่น่าโสมมในโลกใบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าโศกเศร้าเป็นอย่างมากกับการที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์มันได้ เขาเรียกว่าอะไรผูกขาดทรัพยากรนะครับแล้วก็ได้แจกจ่ายให้แต่คนของตัวเองไม่เคยคิดจะแบ่งปันให้กับประชาชนหรือว่าผู้คนเบื้องล่างเลยอันนี้ก็กล่าวได้อีกในหนึ่งว่าไม่ต่างอะไรจากผู้นำที่เป็นเผด็จการนะครับหากพวกเขานั้นได้ แบ่งปันหรือว่ามอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนเบื้องล่างสักหน่อยยังไงการกบฏแล้วก็การก่อจลาจลก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นแต่เขานั้นกลับให้ ทรัพยากรการบ่มเพาะเพียงแค่เมล็ดงาและให้พวกมันฆ่ากันเองเนาะในวันนี้บอกได้เลยว่าการปฏิวัติกำลังจะมาถึงสงครามที่น่าเศร้านั้นกำลังจะใกล้เข้ามาในตอนหน้านะครับ 1286 ชื่อตอนสงครามที่น่าเศร้าบอกได้เลยนะครับว่าสงครามที่ทรงพลังที่สุดใน เรื่องพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟานหากนับกันระดับพลังต่อพลังนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านมากี่พันปีหมื่นปีแสนปีแล้วนี่คือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์นั้นได้ร่วมมือกับมังกรเพื่อที่จะจัดการกับผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้นำของ แดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองก็แป๊บเดียวนะครับจู่ๆก็ ต้องบอกก่อนนะครับในตอนหน้าเนี่ย มันอาจจะน่าเหลือเชื่อไปหน่อยแต่ว่าแค่แป๊บเดียวอะครับ ตอนหน้าก็สงครามแล้วครับใช่ครับฟังไม่ผิด คือมันปูเรื่องมาตั้งนานนะครับกับไอ้สงครามเนี่ยแต่ใช้เวลาการต่อสู้กันแค่ไม่กี่ตอน อยู่ดีๆนะครับตอนหน้าก็เริ่มเลย นี่จัวฟานของเรายังทำได้แค่พูดคุยไม่รู้เรื่องอะไรที่ยังไม่ได้ เห็นหน้าค่าตาของกำลังที่มาเป็นกำลังเสริมให้เขาเลยด้วยซ้ำตอนหน้าชื่อตอนสงครามที่น่าเศร้าก็แสดงว่าน่าจะเป็นสงคราม ที่ต่อสู้กันระหว่างภูเขาศักดิ์สิทธิ์และก็ พันธมิตรจัวฟาน กับตระกูลมังกรเนาะก็มาเร็วไปเร็วเนาะผมอ่านผ่านมาแล้ว สงครามมันเริ่มขึ้นในตอนหน้าเลยเพราะฉะนั้นตอนหน้าบอกได้เลยครับสนุกแน่นอนกองทัพของ เผ่ามังกรที่มีนักบุญถึง ที่มี มังกรถึงประมาณล้านตัวเนาะ ก็หลักพันนะครับที่เป็นเซียนมังกรหรือก็คือขั้นนักบุญแล้วก็มีจักรพรรดิ มังกรหรือก็คือขั้นจักรพรรดิแล้วก็มีราชันวิญญาณอีกเป็นแสนเป็นแสนแสนนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆล่ะครับคิดเห็นยังไงสงครามที่รุนแรงและทรงพลังที่สุดในเรื่องนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานระหว่างตระกูลหลัวบวกเป่ามังกรปะทะ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ที่ตอนนี้เหลืออยู่6ลูกผู้ใดกันที่จะได้ชัยชนะไปก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะจั่วฟานตระกูลหลัวจะแพ้หรือว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะชนะหรืออาจจะเสมออะไรก็ว่ากันไปลองดูนะครับขอคอมเมนต์แบบ การคาดเดานะครับใครที่รู้ผลแล้วก็ขออนุญาต ไม่สปอยเนาะขอบคุณมากครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ